ตอบไว้ น้อง ได้แล้วบ่
สบายดีป้าลุงพ่อพ่อก็ส่งแม่บ่าวลุง ลุงเลย มื้อนี้มาต่อยไข่มดแดงกับพ่อบ่าวลุง พ่อบ่าวลุงเป็นตากล้องให้ ครับ สบายดีป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งแม่บ่าวลุงและป้าลุง
กับสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน สุหม่องสุบอน มื้อนี้กับแม่บ่าวลุงเพิ่นฝากพ่อบ่าวลุงเป็นตากล้องให้ ว่าสิไปต่อยไข่มดแดง ไปเบิ่งนำกันเด้อป้าลุงเด้อ สิได้ซำใดแหละกล้องสั้นกล้องวัวก็ ต้องขอโทษขออภัย เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งนำกันบัดพ้อไข่มดแดงเนาะป้าลุงเนาะ มาหาอยากหากินตามบ้านนอกบ้านนาเฮา สิได้ซำใด มารอลุ้นรอส้มนำกันปะลุงเอ้ย คันบ่หาก็บ่ได้กินตามบ้านนอกบ้านนาเฮา ก่อนอื่นเบิดก็ขอขอบบุญขอบคุณ ป้าลุงทุกๆท่านบ่ว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศรวมทั้งพี่น้องฝั่งไทยนำ ที่เขามาติดตามรับชม ไปไปเบิ่งนำกันปะลุงเอ้ย สิได้หยังแหน่มื้อนี้ กล้องก็จักสั่นๆซนๆแหน่คนก็บ่คุ้นบ่เคย ส่องไม้มือใหม่ใหม่อีหลีปะลุงเอ้ย ก่อนบุญเบิดขอขอบบุญขอบคุณ ที่เขามาติดตามรับชม นิสัย เห็นหรือบ่
ใช้แมงคันก็บ่เห็น
คือว่าอยู่ในนี่บ่แม่นติ
เพราะว่านี่แหละมาแล้วบ่เห็น
แม่งเขาโตยเนาะ
อืม เอาแต่เถอะบ่เห็น ว่าเป็นพวกนี้
บ่ว่าดอก ก็สิอยู่หม้องเก่าหั่นแหละ กดตัวนี้บ่สต็อป มาหาเบิ่งแม่งคาโต้ไอ้ปะลุงไง ต้องขอโทษขออภัย ถ้ามีหยังผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆปะลุงไง มือใหม่ใหม่อีหลี
น้ำ เด้หน้าโน้นยาง
เดี๋ยวรอเบิ่งกัน
เอาไปมานี่
บัดพ่อข้างห้างไข่มดแดงเนาะปะลุงเนาะ สบายดีปะลุงนี่มาพ่อแม่งอันนี้อีกเลยแม่ปะลุงเพิ่นเห็นนี่ โอ้ยไปเบิดแล้วไปเบิดแล้วเสียดายเด้ปะลุงเอ้ย ปาดโธ่หลายหลี โอ้ยเจ้าคือบ่ถอดออกก่อน
ตัวบุคคลนี้มันลง ถอดลง
เจ้าก็ถอดถอดอันพามันออกก่อนแล้วงุ้มลง ค่อยๆดึงขึ้นมาโอ้ยไปเครื่องหนึ่งเสียดายเด้ ลมก็แห้ง
มันมาจากนั้นมานี่บุจัก
ต่อยไข่ ต่อยไข่มดแดงกับบ่เข้าหากระตาหันเด้หันเด้
นี่นี่นี่
พี่พี่พี่เห็นแล้ว
นี่นี่นี่
ไหนโอ้โทษโทษโทษ ขอโทษขออภัยปะลุงเอ้ยบินไปเซลๆโอ้โอ้ยไปเบิดแล้วไปเบิดแล้ว เสียดายเด้ปะลุงเอ้ยบ่ได้เตรียมถุงยางมาพี่พี่ ไปไปเบิ่งน้ำกันอีกปะลุง ป้าแมงขะโตยลายหลีปะลุงเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเอาน้ำแม่ปะลุงเด้อปะลุงเอ้ย จักเห็นบ่เห็นดอกปะลุงเอ้ย อ๋อ มาเบิ่งดูให้ปะลุงเบิ่งดูฮะได้ลายไปได้เลย
โอ้ลาย โอ้
ป้าต้องเอาสองจุ่มปะลุงเอ้ย
มันจะลาย นั่นจุดหนึ่ง
นี่จุ่มหนึ่งเพิ่นว่า
แต่ก็เห็นแต่ก็บอกมันเห็นนะแต่ลายบุจัก
อยู่ในไสคือว่าอยู่ในแคมทางนั่นแม่นบ่
มัน
ฮะ
มัน
กกหยังเกาะ
ตกที่มัน
กกพิมาน ทั้งพี่น้องฝั่งไทยเขาเจ้าเอิ้นกกหยังแหละบ่ฮู้ แต่แต่ว่าทางพี่น่ะเขาเจ้าเอิ้นกกพิมานปะลุงไง นิสัยเห็นแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าตกปะลุงเอ้ยอุ้ย พ่อเลยประจักษ์นะเครื่องเครื่องกวดน้ำ มาเบิ่งใกล้ๆดู อืมปะลุงเอ้ย
โอ้
อืม มาขัวแมลงสามพ่อแม่ลูกอิ่ม เดี๋ยวไปล่อลุ่นล่อส้มน้ำกันอีกปะลุงเอ้ยไปหอดเห็น ไข่มดแดงจังเงิน
โอ้ยเจอไปสต็อปสเต็ปดูไล่เบิ่งไล่ตา
หายอีกเลย
เพื่อนคอยจะไปสต็อป
แม่บ่ลุงก็ย่างไวๆไปนำบ่ทัน ปะลุงเอ้ย ต้องขอโทษขออภัย
ยัน
กล้องจับบ่ทัน <laughs> ยังใหม่ยังอัน บ่ทันคุ้นทันเคยจักสิเฮ็ดแนวใด จังไดก็ขอโทษขออภัยคอยอดคอยทนเบิ่ง นี่แหละปะลุงเอ้ย ส่องใหม่มือใหม่
อืม ออกทางแล้ว
หาต่อยไข่มดแดงนะบาดนี้
ไป ออกทาง
ฮะไปนำกันเด้อปะลุงเด้อ ไปเบิ่งอันอันนะ ขอโทษขออภัยเป็นหวัดเป็นไอ บ่าวลุงกับเจ้าเพิ่นมาหัวใจแหละ แล้วเวียกลงมาน้ำหลังพอหลังแม่หัก ยังหากันบ่พอลุงเอ้ย เพิ่นก็ แล้วเวียกแล้วก็บ่ได้อยู่ดอก มาหากินน้ำพอน้ำแม่ ซุมื้อเพิ่นก็ได้ กล้องก็อยากสั่นๆวัวๆแน่ถือก็ ผู้ถือกล้องก็ยังบ่คุ้นบ่เคย เฮ็ดจังได ไม้กันสั่นก็บ่มีพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นอยู่บ่บ่เห็นไปหาหมดแดงบัดนี้ไป
แดงน้ำดินจับมัน นี่คน
เดี๋ยวไปรอลุ้นรอส้มกันเด้อปะลุงเด้อ
ไป
สบายดีป่ะลุง อืม
เขาก็ต้องแม่บ่ลูก ลุงก็ต้อง
ลุงเป็นตะกล้องให้แม่ป่ะลุงลุงเอ้ย ต่อยไข่มดแดงตอนแรงๆลุงเอ้ย อืม มีอยู่บ่ กี้นี่เพิ่นแม่เป็นเองเนาะ อ๋อ
เด้ดิ ดูคิวมัน
ใหญ่บ่ อืม นั่งว่าวหรือบ่จัก
ยังต้องสีเฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เบิ่งดู
แย่แล้ว เห็นบ่ แย่แล้ว
ตาแรกนะ
แม่นจังแล้ว
อืม
ได้ลองมาเบิ่งแล้วผม นี่ก็เบิ่งแล้ว
อืม เบิ่ง เดินสวนหมู่เก่าลุงเอ้ย
แต่บ่ลุงยังน้อยๆพุ่นล่ะบ่ลุงเอ้ยนี่
มันโมเก่าแต่บ่ลูกยังน้อยๆ
อืม
พ่อกับแม่น่ะมาเก่า
แม่นบ่
แม่น
อืม
แต่บ่ลุงยังได้อยู่ประมาณจะขวบวะมัน ขวบสองขวบนี่แหละ
อืมช่วงนั้น
พ่อกับแม่มาเก่าเป็นตัว คนยังได้
แต่ปู่บ่ลุงยังบ่ทันเสียเนาะบ่ลุงเนาะ แต่แม่ แต่บ่ลุงอายุสองปี
พอขุดก็เว้าบ่ห่างไม้แถวนี่
อืม
ป่าท่านนี่ยังหลาย ปลูกไปจักน้ำแพงไปจัก กกคอยจักกกนั่นน่ะโอ้ย
อืมกระโดดลุงเอ้ย อ่าเดี๋ยวนี้กำลังเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว
ตอนนี้นะเอาแกมันอยู่กับมันอยู่
อืม อ่าโต บรรยากาศบ่ลุงเอ้ยลมเย็นๆหนาวๆลมแห้งๆตอนแลง
เจ้าแล้ว
ไหน โอ้ เขาต่อยเลย โอ้เสียดายพุ่นเอ้ยเขาต่อยละ ผิดหวังอย่างใหญ่ อืม เสียงในกล่องก็สิบ่ว่าแหละ ลมเข้า ลมเข้าเสียงแห้งบ่แห้ง อืม
ใช่
ใช่ โอ้ว่างันน้อยนึง เท่าขี้ตานี่ มีแต่แม่มันนั่นแหละ โอ้บ่มีบ่มี อ้าวเข้าไปยังมันสิยมได้น่ะ โอ้ ใส่ปลุงไปเบิ่งนำกัน
กระต่อยครับกระต่อย
อืมยังบ่ทันได้ เออมานี่ก็สิได้กลับแล้วป้าลุงเอ้ยมื้อนี้
แม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งเด้อป้าลุงช่องบ่าวรุ่งพ่อ ขอบคุณเรื่องหนาสบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่
ที่สำคัญอย่าลืมเข้ามากดติดตามช่องแม่บ่ลุงนะลุงเนาะ
แม่ แม่
ขอให้เขามากดมาติดตามรับดูรับชมหลายๆเด้อป้าลุง
แม่
เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวป้าลุงเนาะป้าลุงเนาะ
แม่
เออขอขอบคุณล่วงหน้า
บาย ผมรู้จักแต่มันเป็นอะไรคิดจะแบบไหน